วันนี้มาแนะนำสูตรการปั้นหุ่นกันนะคะสำหรับใครอยากผอมเร็วลีนเร็วนะคะ อันดับแรก คุณคุม การทานแป้งคุณก่อนนะคะคนที่เคยทานข้าวเยอะๆ คุณก็เปลี่ยนมาทานข้าวที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวน้ำตาลต่ำแทน จากเคยกิน2จานลดมา1จานนะคะจากกิน1ลดมาครึ่งจากมาครึ่งลดเหลือมา1ทัพพีนะคะควบคุมปริมาณแป้งในแต่ละมื้อนะคะแต่ควรทานแป้งทุกมื้อนะคะควบคู่ไปกับการออกกำลังกายค่ะเสร็จแล้วนะคะทำยังไงต่อเสร็จแล้วคุณเติมโปรตีนเข้าไป โปรตีนที่ว่านี้โบต้าพีโปรตีนเป็นแคปซูลนะคะเติมโปรตีนแล้วคุณออกกำลังกาย10นาที15นาทีพอแล้วนะคะเมื่อคุณคุมแป้งเสร็จแล้วนะคะคุณไปลดน้ำตาลลดไขมันด้วยนะเสร็จแล้ว ยังไง เสร็จแล้วคุณต้องลดทานน้ำหวานนะคะน้ำชงต่างๆออกกำลังกายไม่ต้องเยอะ10นาที15นาทีต่อวันรับรองหุ่นเปลี่ยนหุ่นสวย พี่นุช confirm นะคะ